Bonjour เจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่ montpellier แต่เราจะพาไปทะเลใต้ของฝรั่งเศสกันค่ะ สำหรับใครที่อยากเดินชิลๆย่านเมืองเก่านะคะ อย่าลืมไปดูคลิปที่แล้ว บรรยากาศดีมากเหมือนกัน ห้ามพลาดร้านนี้นะคะ บุฟเฟ่บราซิลที่อร่อยที่สุดใน montpellier
ที่ไทยอ่ะเนี่ยเต็มเลย
ไหน
รอก่อนนางจะมีที่จอดให้จอดได้
เฮ้ยมีแบบรถบ้านด้วยอ่ะ
นี่มันเป็นที่แคมปิ้งเลยคนมาแคมปิ้งเลย
อ๋อ
เป็นที่เฉพาะเลยแบบว่าภาคใต้อ่ะถ้าอยากจะมาคนเดียวมาแคมปิ้งดูดิกางเต็นท์ด้วย
เออ
เดี๋ยวจะถึงตรงที่มี
น้ำมันก็จะแห้งมันไม่ได้มา
เดี๋ยวจะถึงตรงที่มีนี่อยู่นะที่มีสวนสนุกอะ ค่ะ
เอาเย็นเฉย ลมมันเย็นเฉยแบบ มันพัด นั่นคือท่าเรือเหรอ
เดินมาเดินมา อืม And I give me a lotion
palavaslesflots เป็นเหมือนเมืองบนเกาะนะคะ ซึ่งห่างจากตัวเมืองประมาณ 20 นาที ก็สามารถขับรถไปได้ หรือถ้าใครอยากนั่งขนส่งสาธารณะก็มีนะคะ ที่เมือง palavaslesflots เนี่ยก็จะมีทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นธนาคารร้านค้าอาหารแบบครบครันทำให้เราสามารถไปพักผ่อนเดินชิลๆซึ่งเป็นแบบยอดนิยมของชาวฝรั่งเศสนะคะ เวลาวันหยุดหรือว่า ต้องการใช้เวลากับครอบครัวก็จะมานั่งเล่นชิลๆเพราะว่าหาดที่เนี่ยยาวประมาณ 7 กิโลเลยค่ะ ก็มีความสวยงามแล้วก็สะดวกสบายนะคะ ใกล้เมืองก็ทำให้เป็นที่ยอดนิยม
ตอนนี้เราก็ถึงทะเลแล้ว ไวมาก
ดูดูดูเรือโอ้เท่มากแบบว่า
บรรยากาศ holiday ที่แท้ true เลยค่ะ ทุกคนแบบหยุดงานแบบหยุดยาวๆ แล้วก็มาพักผ่อนเที่ยวชิลๆกันที่ทะเล
มันแบบว่าใกล้ทะเลจัดเลยเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่แบบน้ำระดับน้ำอะ
อ๋อ
มัน feel หน้าหาดพัทยา
เออ
โหตรงนั้น
สวยมากแม่ โอ้ my god
แล้วคนมาเที่ยวเยอะจริง
เขาเที่ยวเยอะมาก
เริ่มสังหรณ์ใจนะคะว่าจะมีที่จอดรถไหมเพราะว่าช็อกคนเยอะมากเยอะแบบ คือก็รู้แหละว่าจะคนเยอะแต่ก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
โอ้ฟินว่ะ
ก็อันเนี้ยเขาไอ้นี่ เป็นช่วงเที่ยวของเขาเลยแบบ holiday ของเขาจะจัดไม่ทำงานกันเลยอะ
มารับแดดกันเนี่ย
จริงเป็น3 เดือนที่
เอาแล้วเขาไม่ทำงานแล้วบริษัทมันยังจ้าง
อืม
feel ไมอามี่ไหม feel ฮาวาย
ได้ feel บ้านพักติดอากาศที่เป็นยุโรปใช่
โหถ้าเป็นบ้านเราไม่เหลือนะโรงแรมขึ้นเลย
เออที่นี่เขายังทำให้เหลือได้นะ
เก่ง
เก่งเก่ง
สร้างอะไรถูกบ้างไปหมด
เขาคงอยากรักษาไว้ด้วยไหมเขาว่าใช่
คนต้องมาดูเล่นนะค่ะ ดูแล้ว
ความสวยงามไม่ใช่แค่ทะเลนะคะ แต่เป็นสถานที่รอบๆ เราจะสังเกตได้จากสายไฟหรือท่อระบายน้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่มีมาขัดหูให้รกตา แล้วก็ถนนแบบเรียบทั้งทาง
ชอบเขามา
เหมาะสมแก่การที่แบบว่าเราอยากจ่ายภาษีแบบเอาภาษีฉันไป
เคยเห็นไหมเคยเห็น
เห็นไหมล่ะนะ
ต้องรู้ว่าต้องดู ก็สวยไง
สวยแล้วมันเล่นได้มันสวยจริงเดี๋ยวพาไปดู
สวยและถูกอ่ะ
ว่าไทยมันสวยกว่าจริงนะสำหรับเขาคนละแบบอ่ะคนละแบบดีกว่า
ฟิลอยู่นี่มันแบบมันระเบียบสะอาดกว่าแบบ
ถูก
เออ
อันเนี้ยจริง
ให้มันแบบ
ไม่แต่บีดูดิอันนี้มันก็เป็นแค่น้ำป่ะแต่อยู่ไทยมันแบบเป็นฟ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็นชายหาดเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช
มันคนละแบบ
่ คนละแบบคนละแบบ
เออไม่แต่หมายถึงว่าแบบ
ใช่ไงแล้วอากาศเล่นน้ำได้ทุกวัน
อร่อย คือบีเที่ยวอยู่เนี่ยได้แค่อาทิตย์เดียวใช่ไหมคุณอยู่ไทยคุณอยู่ได้2 เดือน
ก็จริง
แล้วเห็นป่ะฝรั่งเวลาไปไทยติดเกาะกันอยู่นั่นแหละ
และสิ่งที่คิดก็เป็นจริง
เขาเอาไปแต่นอนไปแต่ chilling ของเขาเลย
รถเยอะมากไม่มีที่จอดนะคะ เราก็เลยได้แวะแบบแวะจริงๆแบบแป๊บเดียว แล้วก็คนเยอะเกินที่จะนั่งเล่นนั่งชิลนะ มันแออัดอะพวกเราก็เลยเปลี่ยนแผนไปกินของอร่อยกันดีกว่าค่ะ
I don't know เป็น
เนาะ วันหลัง next day
ที่นี่เขาเน้นเดินนะคะ จอดรถก็ต้องจอดที่หนึ่งจะไปทานอะไรจะไปทำอะไรก็ต้องเดินไปนะคะ ไม่สามารถแบบอุ๊ยจอดหน้าร้านแล้วก็เดินไปทานได้แบบบ้านเรานะ มันก็เลยมีความเป็นระเบียบระบบ ก็เลยแบบมีอาชีพเขาเรียกว่าอะไรเก็บค่าที่จอดรถขึ้นมา หรือว่ามีที่ฝากรถอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มีรายได้หมุนเวียนจากด้านอื่นๆ หรือบางคนก็ไม่อยากจ่ายค่าจอดรถก็จะนั่งรถสาธารณะมาทำให้ ขนส่งสาธารณะเขาค่อนข้างเป็นที่นิยมนะคะ เราก็ชอบมากเพราะว่าทุกที่ที่ไปเนี่ยมีขนส่งสาธารณะหมดเลย
Yeah.
One coca, normal of like
Normal. Normal.
Normal.
Please, yes. And with the ice, please.
Perfect.
Yes.
And something more? One coca.
I don't know yet.
She need to choose.
I prefer
Pineapple เหรอ
pineapple frappe.
Pineapple juice.
Pineapple.
You have?
Pineapple juice.
Pineapple.
Yeah.
Pineapple, yes.
Pineapple. Okay. Juice of pineapple.
If you have or not.
Perfect.
Let me look first.
ถึงแล้วค่ะ แล้วก็โชคดีมากที่เราได้มีโต๊ะนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกอย่างในประเทศฝรั่งเศสนะคะ การมาทานข้าว หรือว่ารับบริการอะไรเราต้องจองก่อน เป็นเรื่องของมารยาทนะคะ การที่เราเดินเข้าไปเลยอะไรเงี้ยถือว่าเป็นคนแบบไร้มารยาทไม่มีการศึกษานะคะ แต่ว่าวันนี้เรานั่นแหละค่ะ เพราะว่าเราหิวเราก็อ่ะลองมาเสี่ยงดวงดู แล้วก็ที่นี่น่ารักมาก เขาก็ให้โต๊ะมาจ้า ช่วงนี้เราก็เพิ่งหัดใช้กล้อง DJI นะคะ เราก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็น มุมกล้องอะไรอาจจะแบบเพี้ยนๆแปลกๆบ้าง เพื่อนๆให้อภัยกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะทำให้ดีขึ้นกว่านี้ค่ะฮึบ
หมายถึงถ้าจะถ่ายตัวเองกด3ครั้ง
หันกลับมา
แล้วแตะที่หน้าจอให้เห็นตัวเอง
Wow.
แตะสองครั้ง double click เออมันก็จะล็อกหน้าเมมี่ไว้ตลอดไม่ว่าเมมี่จะหันไปไหน
Awesome.
Gimbal
Expensive, this camera?
กี่บาท
20,000
29,000ก็คือ30,000อ่ะ And have this one.
This have a gimbal GoPro ครับ
Yeah, no, no, no.
Yeah.
It's a lock your face.
You have a hypersmooth?
Yeah. Stabilize.
ไม่ใช่
When you running or stabilize.
Yeah.
Because it's hard to have camera like this, target you like this, and take the moment.
Yeah.
This one is look like
Look like a microphone.
follow the move. Yeah.
It's a small.
Awesome.
Run ซีเอฟ run
Yeah.
ใช่ต้องเตรียม
มาแล้วค่ะ ชิ้นแรกของเราเป็นไก่ซอสบราซิลนะคะ ซึ่งเราก็อยากบอกว่ามันอร่อยมากแต่อธิบายความอร่อยไม่ถูก จะเป็นเหมือนไก่กระเทียมที่มีซอสพริกแบบหอมอะแล้วก็อาจจะด้วยเราหิวด้วย คืออร่อยทุกอย่างจริงๆ ร้านนี้ถูกปากคนไทยแน่นอน 100%ค่ะ เมนูเนื้อนะคะ เราสามารถออเดอร์ได้เลยว่าเราอยากทานอะไร แล้วก็ความสุกระดับไหนเขาก็จะเอามาเสิร์ฟให้ ก็คือจะมาเป็นไม้ๆที่เสียบแบบในภาพเลยนะ แล้วก็มาหั่นให้ที่โต๊ะเลย เป็นวิธีการเสิร์ฟที่เก๋มากนะ เมืองไทยเรายังไม่เคยเห็นแบบนี้เนาะ ของเราต้องเลือกเนื้อแล้วก็ไปให้พ่อครัว แต่ว่าที่นี่ก็คือออเดอร์แล้วเขาก็จะทำมาให้แล้วก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะ คือสดใหม่แบบอร่อยฉ่ำ ทีเด็ดอยู่ที่หัวใจไก่เลยนะคะ ปกติเราจะกินแบบตามร้านหมูปิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่อันนี้คือหัวใจล้วนๆเลยจ้า แจกความรัก
Follow him, follow him. <laughs>
Some
ส่วนด้านในร้านนะคะ ก็จะมีเครื่องเคียงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายหรือว่าพาสต้า มีเยอะมาก คือให้เลือกแบบจัดเต็มอะ feel เหมือนกับเราไปเลือกน้ำจิ้มอะไปเลือกบ้านเราก็จะแบบมีจิ้มแจ่ว มีซอสมะขามอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าที่นั่นเขาก็จะเป็นซอสบราซิลต่างๆ
Cheese ball.
แล้วก็ adapt กับอาหารฝรั่งเศส ถูกปากมากค่ะ
I recommend you that you want to try? Pasta with
Little bit, little bit.
Yeah. Just little. You try like this. You can
Yeah.
if you want more after.
Okay. Okay, little bit. Recommend. <laughs> You recommend?
Yeah, I recommend. Yeah, it's good.
Ah.
You want to try something else?
No, just
Just that?
okay.
So you go when you want, huh? You come back when you want.
โอเค โอเค
Trust you.
โอเค Excuse me, excuse me.
อ้าว อ้าว เออว่ะ อ่ะงั้นก็ดูซะกล้อง น่าชิมให้เธอดู
เขารู้สึกว่ามันทำอร่อย ร้านอาหารนี้เป็นร้านอาหารบราซิล
เธอไม่เห็นของฉันแล้วสิ นี่เมนู ดูซะกล้อง
พี่จองคะแล้ว
I think they use more something
อร่อยมาก
In Thai have a like this.
ขอเก็บบรรยากาศความอร่อยมาให้ทุกคนชมนะคะ
Ah, yeah.
ดูกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าใครน้ำลายไหลก็ตามไปเลยที่ร้านนะคะ ว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วเราไม่รู้เรื่องเราก็แบบตักทุกอย่าง
มันนั่งกินคนเดียวฟังว่ะ
โหแล้วลูกจะเอาไข่เอาอะไรมา
นี่นะไก่
ใช่ นางบอกนางเห็นไข่นางอยากกิน
เนี่ยอยู่บ้านฉันก็ต้มไข่กินนะ
อืม เขามานั่งกินคนเดียวเขาฟังว่ะเธอ
วันนี้ที่เรามาทานนะคะ ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์ก็จะมีหลาย step นะคะ ราคาก็อยู่ตั้งแต่ 20 ยูโรถึง 30 ยูโร ก็ราวๆประมาณ 800 ถึง 1,200 บาท ที่เราเลือกน่าจะเป็นราคาประมาณพันนิดๆ ไม่แน่ใจนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเช็คที่หน้าร้านได้ แต่ก็ราคาคือดีมาก เหมือนเรากินบุฟเฟ่ที่เมืองไทยอะ แต่ว่าได้ประสบการณ์ใหม่ๆ แบบบราซิลจ้าติดใจกับบุฟเฟ่ต์นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ยังพาไปทานบุฟเฟ่ต์ต่อ แต่จะเป็นอาหารอะไรทุกคนอย่าลืมติดตามนะคะ กดตรงนี้เลย